คนลาวแห่อับอายขายขี้หน้าหลังมียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติเขามาเที่ยวสปปลาวแต่สุดท้ายกลับถูกเจ้าหน้าที่ปรับไหมเงินจนกลายเป็นกระแสข่าวดราม่าในสังคมออนไลน์ของสปปลาวอย่างร้อนแรงในปัจจุบัน ซึ่งเรื่องนี้เองก็กำลังเป็นกระแสถกเถียงในโลกสังคมออนไลน์ของประเทศลาวพร้อมนั้นก็ได้มีสำนักข่าวมีหลายเพจของลาวที่ได้ลงรายงานเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวพอหลังจากในวันที่หกเมษายนสองพันยี่สิบสามได้มีช่อง YouTube ของชาวต่างชาติที่มีชื่อว่า Mike and Ashley คู่ผัวเมียยูทูบเบอร์จากสหรัฐอเมริกาโดยได้เดินทางไปหลายประเทศในอาเซียนเฮาโดยพวกเขาก็ได้ตัดสินใจลองเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่สปปลาวโดยพวกเขาได้เดินทางจากประเทศไทยต่อที่ขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งเพื่อมุ่งหน้ามาที่นครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งในมือทำอิฐพวกเขาได้เดินทางเลาะตามสถานที่ต่างๆในนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งจะได้ก็ตามในระหว่างการเดินทางกับในมีเหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นที่ได้กลายเป็นฝันร้ายของสองผัวเมียดังกล่าวจนได้เปลี่ยนแผนการเดินทางในสปปลาวอย่างกระทันหันโดยพวกเขาได้เล่าว่าในขณะที่หยุดท่าไฟแดงได้มีเจ้าหน้าที่ไอ้ตำรวจกวักเอิ้นในป้อมยามแยกของถนนโดยพวกเขาให้พวกเขาแยกออกจากกันซึ่งเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้พวกเขารู้สึกกังวลว่ามันจะเกิดอีหยังขึ้นเพราะว่าพวกเขาถามพวกเขาเขาก็บ่ตอบว่าเป็นหยังจึงให้พวกเขาจอดรถ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ถามหาพาสปอร์ตของข่อยแต่ในเวลานั้นข่อยบ่มีพาสปอร์ตในกระเป๋าแล้วเจ้าหน้าที่กลับปรับไหมเงินพวกเขาเป็นจำนวน หนึ่งแสน กีบแทนโดยที่บ่มีใบปรับไหมเงินอย่างชัดเจนแต่จังได๋ก็ตามพวกเขาก็ให้เงินกับเจ้าหน้าที่ไปหลังจากนั้นพวกเขาก็โล่งใจที่มีเพียงการปรับไหมและบ่มีปัญหาแนวอื่นแต่จังได๋ก็ตามหลังขับรถบ่ฮอดห้านาทีก็มีอ้ายตำรวจเอิ้นพวกเขาอีกแล้วโดยเจ้าหน้าที่ในป้อมยามนี้ก็ถามอันเก่าโดยถามถึงพาสปอร์ตซึ่งพวกเขาก็ได้อธิบายคือกับป้อมยามก่อนว่าพวกเขาได้ปะพาสปอร์ตไว้กับโรงแรมเพื่อการยืมรถจากโรงแรมขับขี่ภายในนครหลวงและสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ยอมปล่อยพวกเขาไปโดยครั้งนี้บ่มีการปรับไหมเงิน ซึ่งนี่ก็เป็นคำกล่าวของสองผัวเมียชาวอเมริกาที่ได้เดินทางมาสปปลาวภายในระยะบ่เท่าใดมื้อก็ถูกเจ้าหน้าที่ปรับไหมเงินซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ที่บ่ดีสำหรับชาวต่างชาติและด้วยเหตุนี้เองจึงเฮ็ดให้สองผัวเมียดังกล่าวต้องตัดสินใจฟ้าวเก็บเครื่องเดินทางกลับประเทศไทยและมาถึงปัจจุบันสองผัวเมียดังกล่าวก็ได้โพสต์วิดีโอใหม่ที่ได้หลิ้นงานสงกรานต์ที่ประเทศไทยอย่างสนุกสนาน ซึ่งหลังจากที่วิดีโอดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ก็ได้เฮ็ดให้คนลาวจำนวนหลวงหลายทั้งสำนักข่าวลาวและยูทูบเบอร์ลาวพากันแห่รายงานข่าวดังกล่าวอย่างสนั่นหวั่นไหวและพร้อมนั้นก็ยังมีคนลาวจำนวนหลายแห่กันมาคอมเมนต์ซึ่งคนส่วนหลายก็พากันอับอายต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งสองซึ่งคอมเมนต์ทำอิฐเพิ่นได้กล่าวว่านี่คือเหตุผลที่นักท่องเที่ยวเขาบ่มักราคาอาหารกะโกงเขาเห็นว่าเขาเป็นต่างชาติพยายามเอาเปรียบเขาทุกอย่างแต่เขาก็บ่ได้โง่เด้อสังเกตปีใหม่ลาวปีนี้ง่ายๆเลยนักท่องเที่ยวแห่ข้ามไปไทยหมดบ่ว่าจะเป็นคนจีนเวียดนามอ้ายน้องที่ว่าฮักแพงกันหลายก็ยังบ่สนับสนุนมีแต่เฮานี่ละแห่ไปเที่ยวเวียดนามบ่เห็นเวียดนามมันจะมาเที่ยวลาวเลยมีแต่มาหาเงินอยู่ลาวคนลาวควรเปลี่ยนแนวคิดได้แล้วเลี้ยงมวยลาวยังบ่จบผัดมาต่อเลี้ยงตำรวจจังแม่นสาแท้ประเทศลาวเอ่ยข่อยละอายประเทศเพื่อนบ้านเด้น้ออย่าว่าแต่ต่างประเทศเลยคนลาวนำกันก็ยังเจอมาตลอดเอกสารครบกสิกักรถไว้ขอกินน้ำกินในและจึงจะปล่อยเฮ็ดตัวเองเบิดสมแน่ไผสิรับหูรับตาบ่เสียกะยาเด้อแต่สำหรับข่อยเสีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดเสียชื่อประเทศตัวเองซ้ำทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วเหียบห้อยย้อนมีคนโง่ๆพวกเฮาเลยจะตายกันหมดมันคือความจริงเห็นมันกักเอาแต่รถไทยเขาจมอยู่ว่ามาเที่ยวกับเสียเงินอีกพวกนี้เฮ็ดเสียชื่อประเทศหมดแทนที่จะให้ความสะดวกสบายผัดอันนี้แฮ่งมาฉวยโอกาสอันนี้ประชาชนลาวกะฮู้นำกันอยู่เห็นตำรวจให้หีบหนีมีเอกสารครบเพิ่นก็ยังถามกินน้ำกินในเอิ้นนักท่องเที่ยวกลับคืนมาแม่เฮ็ดคือกับอยู่ไทยหันที่เคยมีข่าวว่าตำรวจรีดไถเงินนักท่องเที่ยวสมควรแก้ไขปรับปรุงถ้ารีดไถเงินแท้บ่แม่นมีแนวเฮ็ดผิดจราจรบ่อย่าให้มันเสียชื่อเสียงประเทศแม่ตำรวจเขาก็ยังบ่เซ็นเซอร์หน้าเอาคืนแน่ตัวคันผิดก็ยกย้ายหรือไล่ออกคืออยู่ไทยเฮ็ดงามหน้าบ่บัดนี้ไถเงินไผบ่ไถผัดมาไถยูทูบเบอร์ซ้ำลง YouTube ให้เห็นความงามของหน้าตาตำรวจลาวทั่วโลกเลยงามหน้าคักน้อแทนที่สิเฮ็ดให้เขาประทับใจให้เขากลับมาอีกผัดสุดท้ายเฮ็ดให้เขาไปบ่อนอื่นบ่อยากมาลาวอีกเฮ็ดให้รายได้ของลาวลดลงต่ำอีกสร้างว่าหน้าบ่อายขายขี้หน้าเป็นแบบนี้ไผสิอยากมาเที่ยว ເຊິ່ງນີ້ກໍເປັນຄອມເມັນບາງສ່ວນຂອງປະຊາຊົນລາວຕໍ່ກັບເຫດການດັ່ງກ່າວ ເຊິ່ງຈັ່ງໃດກໍຕາມ ເຮົາກໍຕ້ອງໃຊ້ວິຈາລະນະຍານໃນການຮັບຊົມນຳກັນ ເຊິ່ງເຫດການດັ່ງກ່າວ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ມີຂໍ້ມູນຕົວຈິງວ່າເຫດການນີ້ເກີດຂຶ້ນຈິງ ຫຼືເຮັດຂຶ້ນມາ ແລະພວກເຮົາກໍຕ້ອງມາຕິດຕາມວ່າທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ຈະອອກມາຖະແຫຼງການຕໍ່ກັບເຫດການດັ່ງກ່າວຫຼືບໍ່.